อยู่น้ำไหมอยู่น้ำไหมอยู่น้ำนะโอเค ท่านผู้ชายเล่นน้ำต่อไหมฮะเล่นนะเช็ดให้ท่านชายหน่อย ห่วงนี้ใช่ไหมครับท่านชายเดี๋ยวคุณก้องเช็ดให้ดีนะครับ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ โอเค ตรงไหนโอเค ได้ไหมครับท่านชาย เล่นให้สนุกนะครับท่านนะเข็นเขาไปเข็นเขาไปไป เดินทางปลอดภัยครับ นี่เราเท่นะเพื่อน
ไม่วันนี้กูเท่กูจะตลกไม่ได้
มันต้องแอคเว้ยวันนี้
เพราะวันนี้กูเป็นเจ้าหน้าที่ในการควบคุมน้ำกูจะเป็นคนปล่อยน้ำ
อะไรนะปล่อยเดี๋ยว
ฮะ
มึงแปลกๆกว่าปล่อยน้ำมึงปล่อยเฮียอะไร
ปล่อยน้ำนี่ไงไอ้น้ำสวนน้ำนี่ไงด้านหลัง
อ๋อน้ำสวนน้ำวันนี้เรามาเป็นเจ้าหน้าที่สวนน้ำอยากจะดูแล
ใช่ เพราะว่า อยากดูแลคนไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเราจะดูผู้หญิงอย่างดี
อ่ะทำไมเน้นผู้หญิงจังเลยอ่ะ
ผู้หญิงหรือผู้ชายเราก็ดูผู้หญิงอย่างดี
<laughs> วันนี้เราสองคนนะครับจะมาดูแลสวนน้ำที่ The Rabbit Water Park ครับผมที่อยุธยาถูกต้อง
You and I so different now. We are always, always on the edge.
ไปเดี๋ยวไปดูความปลอดภัยก่อน
เราไปเช็คไหมว่าตรงเนี้ยมันแบบได้หรือเปล่าอะไรเงี้ย
ใช่ เดี๋ยวลง ไอเนี้ยเดี๋ยวจุดเนี้ย เดี๋ยวให้พนักงานใหม่ของผมเนี่ยเขามาช่วยดูแล
ครับ
อันนี้คุณ
ผมทรงกฎแม้นสกุล
ทรงกฎแนสกุล
ครับครับผม
เดี๋ยวให้ทางคุณทรงกฎนักจรุนเนี่ย
ครับผม
ให้เขาพักก่อนนะแล้วก็ให้คุณดูแลแทนเพราะฉะนั้นน่ะเดี๋ยวให้เขา
ได้ครับ
เดี๋ยวควบกะกันนะควบกะกันแล้วก็คุณก็มาทำงานแทนเขาเลย นะ
รับทราบครับ
ครับคุณจรัญ
ลุง อันนี้ลุงดูแลส่วนไหนอะ
น้ำลึก
น้ำลึกใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
อันนี้ผมว่ายน้ำเป็นแต่เด็กเลยแบบว่าว่ายฟรีสไตล์ท่ากงท่ากบกระโดดแบบว่าย3 วัน 3 คืนอะไม่ได้หยุดเลย
โอ้โห
ใช่เขาก็เลยแบบว่าสนใจผมไงให้แบบผมมาดูแลที่นี่อะไรเงี้ย
ครับครับ
รหัสอะไรนะรหัสเราอะ
น้องตะโล
น้องตะโลนะน้องตะโลทราบแล้วเปลี่ยน
<laughs>
นะน้องตะโล
โอเค
อาจจะสักเดือนนึงอะไรเงี้ยเขาให้พักสักเดือนนึงเลย
โอ้โห
ใช่เดี๋ยวลุงก็เก็บของ
ได้คุยกับผู้บังคับบัญชาผมยัง
คนไหนครับ
คุณกิฟต์อ่ะคุณกิฟต์
อ๋อคุยแล้วครับคุณกิฟต์แล้วครับเขาบอกว่าให้ผมเนี่ยจากรหัสน้องตะโลอะไรเงี้ยที่ให้ผมมาดูแลแทนของลุงกฎอะไรเงี้ย
อ่า ครับ
ไม่ต้องห่วง
โอเคครับ
ครับผมเดี๋ยวผมดูแลต่อนะ ลุงพักเลยลุงพักเลย ไปครับไปครับ
ไปครับเอาผมย่านะ
ระวังระวังเฮ้ยมึงเคลียร์ดีๆดิเคลียร์ทางดิ
ครับ ชน
โอ้ยนั่น
โอ้ว่างานนี้แม่ง
สบายนะ
กลัวมาเปลี่ยนงานทำงานงานเสริมไป
หางานเสริมนะ
หางานเสริม
สบายไหม เนาะชิวๆนะ
ยืนอย่างนี้กี่ชั่วโมง
เย็นๆนะพี่เย็นๆเลย
เย็นๆเลยเหรอ โอ้
ก็นั่งพักได้ครับ
คนไม่มีก็นั่งพักได้เวลากินคงกินข้าวอ่ะมีสลับไหม กินวันนี้ได้
โอ้ยเราก็สลับคนมา
อ๋อแล้วก็
ไหนพวกมึง edit อ่ะฮะพวกมึงได้พักผ่อนกันเกินไปแล้ว
ฮะเอ้ย
ฮะ
ไม่มีสักแอะเนี่ยรอดูเนี่ย
อะไรนะมึงบอกอะไรนะ
ไม่มีรอสักแอะ
กูจะรอดูไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
A few moments later.
ไอ้สัตว์
ไม่มีรอสักแอะ
แล้วพวกบอกว่าไม่มีร้องสักแอะไอ้เหี้ย
ท่านผู้ชายครับ ต้องการดื่มน้ำไหมฮะเดี๋ยวผมป้อนให้ผมป้อนให้ครับผู้ชาย
เดี๋ยวผม
ช่วยท่านผู้ชายหน่อย อีกครับท่านผู้ชายเพราะว่าเล่นน้ำเยอะ
เล่นน้ำคอมันแห้ง
คอไม่แห้งคอไม่แห้งครับท่านผู้ชาย โอเคครับ กลืนให้ท่านผู้ชายหน่อย
มันจะอันตรายตอนป้อน
อ๋อเดี๋ยว ดูแลให้ เดี๋ยวพี่ดูแลให้ หิวน้ำไหมหิวน้ำไหมหิวน้ำนะโอเค อีกไหมอ๋อไม่เอานะครับท่านชายต้องการอะไรต่อไหมครับ อ๋อลงน้ำไหมครับท่านชายทำอะไรต่อครับท่านผู้ชายเล่นน้ำต่อไหมฮะเล่นนะเช็ดให้ท่านชายหน่อย ห่วงนี้ใช่ไหมครับท่านชายเดี๋ยวคุณก้องเช็ดให้ดีนะครับ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ โอเค ตรงไหนโอเค ได้ไหมครับท่านชาย เล่นให้สนุกนะครับท่านนะเข็นเขาได้เข็นเขาไปได้ไป
เดินทางปลอดภัยครับ เฮ้ยอันนี้ว่าลองจริงๆที่ว่าเราบอกว่าเอ้ยคนจมน้ำเนี่ยการปฐมพยาบาลเบื้องต้นนี่ทำไงบ้าง
ก่อนใช่ไหมครับ
ครับ
ก่อนจะจับ
ตัว
โอ้แต่ตรงอยู่นะ
มันจะจับชีพจรครับ
เนี่ย
เอาจับชีพจรก่อนอันดับแรก
ถ้ายังเต้นพอเต้นใช่ไหมครับแต่คนไข้ไม่มีสติปุ๊บ
ปุ๊บ
ปั๊มนี้ครับ
ปั๊มเลยปั๊มด้านซ้ายด้านขวา
ด้านขวา
ด้านขวาโอเค
หัวใจเราอยู่ข้างไหนนะ
ซ้ายนี่ไงนะซ้ายตรงนี้ตรงนี้
อันนี้ซ้ายใช่ครับถูกแล้ว
ซ้ายซ้าย ปั๊มไปปุ๊บ ปั๊มยังไงจับจังหวะ
อ๋อกดตรงนี้
อันนี้นะถ้าเป็นแบบใหม่นะครับมันจะเป็น100 ครั้งต่อวิ
100 ครั้งต่อวิ
ต่อ1 นาที
1 2
ถึง
นี่
ใช่ครับ
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นสมัยก่อนก็จะปั๊มเป็นเซตครับเป็น23แล้วก็นับ1ใหม่
อ๋อหนึ่ง
ตอนนี้เป็นปั๊มปุ๊บพอถึง20 21 22 แล้วก็เป็น1เซตก็คือเป่าทีนึง
22 23
อ๋อเปล่า
หนึ่งแล้วพอ
เป่ายังไงครับเป่ายังไง เป่ายังไงเป่ายังไงเป่าให้ดูหน่อย
เป่าพี่จับเป่าจับแล้วเป่าเลย
ปากเปล่า
เป่าเลยพี่เป่าเข้าเลย
แม่พี่เป่าให้ดูหน่อย
พี่
น้าพี่เป่าให้ดูหน่อย เอาก็อยากรู้อ่ะก็มันเป่าไม่เป็นอ่ะ
ไอ้ เร็ว คน
เดี๋ยวพี่สอน
เอา
พอใช่ไหม
เอามาเอาไปแล้วคือวิธีนี้
เป่า
แล้วก็เป่าเลยเป่าเลย
วิธีนี้คือเดี๋ยวคนไข้ปลอดภัยแล้ว
รักนะคะคนดีของฉันจะวันไหนก็รักเพียงเธอ
อ๋อ
โอเค
ไอ้อย่างนี้คือวิธีที่ถูกต้อง
พอเป่าแล้วยังไม่ฟื้นใช่ไหมก็ปั๊ม
ไป ปั๊ม
ปั๊มต่อ
อ๋อ
ปั๊มปั๊มปั๊ม อ๋อปั๊มตรงนี้ตรงหัวใจ
อ๋อปลอดภัยแล้วปลอดภัยแล้วแต่ว่าไอ้คนที่ช่วยตายแล้ว
อ๋อ
ปั๊มแล้วพอถ้าฟื้นแล้วก็ตะแคงข้าง
อ๋อเอารู้ว่าฟื้นแล้วฟื้นแล้วตะแคงตะแคง
แล้วแค่ให้น้ำออกเหรอครับ
ตะแคงข้าง
ให้น้ำมัน
ตะแคงให้น้ำออกแบบนี้ครับ
อ๋อตะแคง
อ๋อ
ใช่ครับ
อันนี้คือวิธีการทำให้น้ำออกใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อต้อง
ไม่ต้องตกครับปล่อย
อ๋อ
ปล่อยอย่างนี้
นี้พอ
อ๋อ
ไปก็ปล่อยครับ
อ๋ออันนี้คือเขาก็จะปลอดภัยเรียบร้อย
อืม ปลอดภัยอ๋ออันนี้ก็ปลอดภัยแล้วปุ๊บเราพอเขาปลอดภัยปุ๊บฟื้นละ ฟื้นละ
อ่า
ฟื้นละโอเคพอฟื้นปุ๊บแล้วก็ให้เขาลงไปลงน้ำต่อ อันนี้ก็คือเดี๋ยวว่าเขาฟื้นแล้ว เล่นน้ำต่อได้เลย
แม่หญิงไปไหนต่อครับ
เล่นน้ำแถวนี้
เดี๋ยวผมดูแลแม่หญิงเองครับเพราะว่าแถวนี้ค่อนข้างอันตราย
ใช่ อันตรายน้ำมันลึก
เฮ้ยเคลียร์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  อันตรายนะครับอันตรายเผื่อมีอันตรายฮะผมต้องดูแลท่านก่อน ท่านหญิงเดินแล้ว เขากลัวอะไรอยู่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไรอ่ะเฮ้ยทำไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยไหนโชว์ดิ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  ไหนโชว์ดิโชว์ดิอันไหนอันไหนไปไป โอ้ย แต่แล้วแต่ไปแล้วไอ้ปอนนี่ปอนโชว์นี่
เอาแบบเมื่อกี้นะ
เอาแบบเมื่อกี้
ทีบลงไปเลย
เอ้ย ปล่อยไหลเลย
เฮ้ยน้องขอเสียงหน่อยเร็ว อ๋อลงไปแล้วคนเมื่อกี้นี้นี่น้องสั่งกับเสียง
อ๋อฟังจากเสียง
อ๋อฟังจากเสียง
โอเค
อ๋อโอเค
คือฟังจากเสียงกรี๊ด
อ๋อโอเคเข้าใจแล้วเอาไป เอาแค่ครั้งไอ้เรื่องห้องนะครับไอ้เรื่องมันจะเป็นอะไรประมาณนี้ เอาหนุ่ย อันนี้ค่ะอันนุ้ยคือนั่นผมอันนี้
การนี้
อ๋อ
อิลูโมกุง
เออ
อิลูโมกุงคาเลจ้า
เออ
อ๋อกู
ไปนะเอาติ๊กเกอร์มาติ๊กเกอร์มาพร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว
ไปเลย เอา
เบาๆเบา
ไปแล้ว โชคดีนะโชคดีนะ
ๆโอ้เสียงนี่เบาแล้วใช่ไหม
เสียงเบาแล้ว อันนี้คือ เข้าเครื่องครับตอนนี้เราเข้าเครื่องที่จะลงเข้าสู่เวหาพร้อมแล้วจับเครื่องเล่นให้มั่นตุ่นลงราขาขึ้นมาข้างบนนะฮะแล้วก็จับแน่นๆนะฮะ
แน่ๆนะครับ
พร้อมนะฮะคือข้างล่างคือมันสูงมากนะฮะไม่ต้องกลัวมันสูงแล้วอาจจะเสียวไส้มากๆเลยแต่ไม่ต้องกลัวนะเพราะว่ามันสูงมากอาจจะร้องกรี๊ดมากไปนิดหน่อยก็
ไปเลยแล้วกัน
เดี๋ยวทำใจยัง <laughs> ไปแล้วนะ เดี๋ยวต้องดูจากความเสียง
ฟังเสียงก่อนอันนี้ยังไม่ได้
ถ้ากรี๊ดหนักๆแสดงว่าเสียวมาก
ยังไม่ได้ยังไม่ได้
เสียงเขาหายไปแล้วอ่ะ นี่ต้องกรี๊ดตรงนี้
ต้องฟังหน่อย
เฮ้ย
อันนี้คือได้แล้วนะ
ถือว่าได้แล้ว มาคนเอาไปพี่
พี่เชิญ
โชคดี
เฮ้ยถือว่าเราทำหน้าที่ได้ดีแล้วนะกล้อง
ดีเอ้ยแต่ว่า
เราเล่นบ้างไหมเอาชมพูไหมพี่เนาะ
ไม่เดี๋ยวพี่ต้องไปเช็คแล้ว
สบายมาก
สบายมาก
โอ้โห
แล้วเจอกันไปครับขอแรงๆฮะ
เฮ้ย
ไปเลย Come on เลย แต่ ไอเอกไม่เสียแล้วเอกกลัวไหมเอกกลัวไหมกลัวป่ะเอกลงแล้วเอกลงแล้วเอกลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
โอ้โห
เยอะสูง
โคตรสูงอ่ะ โอ้เหมือนบินได้ เหมือนกูบินได้
ปั่นน้ำโคตรใหญ่เลย
ได้ป่ะได้ป่ะ ได้ เดี๋ยวกล้องลงไปแล้ว
เดี๋ยวนี้เรากำลังลงมาข้างล่างนะ เสียงดังมาก อันนี้คือเครื่องปั่นน้ำข้างบนใช่ไหม
อ๋อนี่ครับโอ้โหเครื่องปั่นน้ำ มันยังไงบ้างอะพี่
อันนี้คือไออันใหญ่คืออันไหนอะอันใหญ่อะ
นี่ตัวใหญ่ 2 4 อันตัวใหญ่ 5 6 6 อัน ตัวใหญ่6 อัน นี่ เป็นวาล์วน้ำครับวาล์วน้ำ อันนี้เปิดอยู่ อันนี้อะไรอะพี่ อะไรอะปุ่มอะไรอะ
เฮ้ยอย่าไปกดไอ้บ้าเดี๋ยวพี่ช็อตกดไปเยี่ยพังที่เรานี่กูซวยเลยนะ
โอเคครับนี่ก็เป็นห้องเครื่องไปคุยข้างบนดีกว่า
ไปข้างบนกูไม่ได้เสียงเหี้ยอะไรเลย
คือไม่เหมือนแบบเหมือนกูดูเกมอ่ะแล้วลงไปห้องใต้ดินแล้วไปแบบไปหนีซอมบี้อ่ะฮะ อ๋อไอ้เหี้ยหูตึงไอ้เหี้ยได้ยินไหมไม่ได้ยินไอ้เหี้ยอะไรเลยเหรอกี่นิ้ว2โอเคไอ้เหี้ยไม่ตามหรอ
ก็ถ้ากูตายอ่ะก็ไม่มีคนเซ็นฝึกงานให้มึงผ่านไรสัตว์ กูบอกแค่นี้แหละก็ไม่มีใครเซ็นฝึกงานให้มึงผ่านหรอกไอ้เหี้ยกูบอกแค่นี้แหละว่าไอ้สัตว์มันไปแล้ว
น้ำแข็งใสเนี่ยของป้าเนี่ยก็จะมีเรื่องของ น้ำแดงแล้วก็มีนมข้น เรามาตรวจสอบว่าเฮ้ยอร่อย
อร่อยจริงหรือเปล่า
แน่นอนหรือเปล่าอย่างที่เขาล่ำลือกันว่าเจ้านี้อร่อยแล้ว
ใช่
นะครับผม
ต้องลองนะนี่นมแบบ แน่นๆนะน้องๆ
แน่นๆนะ
นี่นะโอ้
โหตรงไหนอยากกินน้ำแข็งใสน้ำยาใหญ่
หวานอะ อะไรอ่ะ อะไรเติมได้เติมได้ มาแล้ว
หล่อมากเลย
เซนซิทีฟนิดนึง ไม่เป็นไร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  ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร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  ไม่เป็นไร ไม่ต้องเสียใจไม่ต้องเสียใจดีขึ้นไหมดีขึ้นไหม
ป้าไอ้เครื่องเล่นเนี่ยครับมีคนมาเล่นเยอะไหม
แต่เขา สนุกแบบกรี๊ดอะ
กรี๊ดเลยเนาะเอกเอาไอ้ขนมปังอะไรเพิ่มป่ะ
อะไรไหม
ป้าเดี๋ยว โทษนะครับเดี๋ยวว่าจะดูขนมปังอะไรเพิ่มใส่นมใส่ขนมปังได้ไหม จริงเหรอ
เอาหลักฐานแบบนี้
ไม่ได้เหรอ
หายไปเลย
อ้าว
เครื่องปั่นแล้วก็ใครเอาไปวะ เอาใครเอาไปอ่ะเอาใครแม่งเอาไปวะก็คือที่กล้องสั่ง
ไอ้สัส เอาแล้วอย่างนี้เราหน้าที่เราไม่ได้ละต้องไปตาม
คือเราต้องตรวจสอบนะครับคือตอนนี้เราเมื่อกี้นะเรายังกินอยู่เลยแล้วมันก็หายไป เนี่ยผมกี้ผมแค่ไปล้างปากแล้วก็
โอเควันนี้เราก็เป็น security แบบว่าปลอดภัยแล้ว
แล้วก็ถือว่าทุกคนก็ปลอดภัยนะครับแค่นี้พวกเราก็ถือว่าภารกิจเสร็จสิ้น
เสร็จสิ้นสำเร็จแล้วก็สำหรับใครที่อยากจะมาเที่ยวนะเที่ยวสวนน้ำ ที่นี่เลยนะครับ
The Rabbit Water Park นะครับ
นี่
อยุธยา
ใช่
The Rabbit Water Park เขามีโปรโมชั่นด้วยมา4จ่าย3
ในราคา
จาก796นะครับ796 บาทเหลือ597 บาทเท่านั้น เพียงแค่เพื่อนๆ add Line นะครับตรงนี้เลย
ได้ตั้งแต่วันที่ 13 นะครับตุลาถึงวันที่ 23 ตุลานะฮะ
ก็คือโปรโมชั่นถึงวันนี้นะครับ
ยาวๆไปเลยถ้าอยากรู้รายละเอียดครับเข้าไปที่แฟนเพจ
The Rabbit Water Park
ได้เลย
ครับผมที่นี่ครับเปิดตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง
6 โมงเย็นครับผม
แล้วก็ว่าเดี๋ยวเราจบแค่นี้ดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวจะคุยไม่รู้เรื่องแล้วนะ
Oh, wanna get you closer to my body. Wanna feel your hands all over me. Gonna make 'em jealous, everybody. 'Cause you know we got it, chemistry. Oh yeah, all around.